ความคืบหน้าเรื่องคดีก็ถ้าพูดตามตรงก็คืออยู่ในช่วงรอลงอาญา1 ปี ก็คือ1 ปีนี้เราจะพูดอะไรเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักเราต้องระวังห้ามผิดอีกเพราะถ้าผิดอีกก็มีสิทธิ์ ที่จะโดนจริงจังใช่ไหมครับแต่นอกจากนั้นเรื่องอื่นๆก็คือครบหมดแล้วทุกอย่างเคลียร์หมดแล้วและตอนนี้ Itcha ก็ได้เปิดตัวใหม่ออกมาก็คือตัวเดิมตอนแรก ที่เป็นที่นิยมของทุกๆคนแต่อัพสูตรขึ้นมาเปลี่ยนมาเป็น Itcha คัมแบ็ก
แสดงว่าหลังจากนี้เวลาจะพูดหรือว่าจะใช้คำอะไรก็ต้อง
คำต่างๆก็ต้องไม่แล้ว
เข้มงวดมากขึ้นถูกต้องไหมคะในการที่จะแบบเหมือน
อ๋อ ใช่เลยคือกลายเป็นว่าทุกวันนี้เวลาจะพูดอะไรหรือจะไลฟ์หรืออะไรต้องระวังคำพูดมากยิ่งขึ้นซึ่ง วันตอนแรกเรายังแบบเฉยๆนะแต่ช่วงหลังๆมาพอมาเจอน้องๆที่แบบ เริ่มไลฟ์มากขึ้นอ่ะเขาจะมากระซิบบอกว่าพี่คือ case study ที่พวกหนูต้องระวังคำพูดเลยนะแบบจริงๆมันก็เกิดเหตุแบบนี้มันก็ดีสำหรับคนอื่นให้เขาเป็นเครื่องเตือนใจว่าอย่าพูดเกินที่กฎหมายกำหนด อย่า overclaim เพื่อที่จะได้ไม่ต้องมามีปัญหาเหมือนที่เราเคยเจอ
ถ้ารอลงอาญานี่คือผลมันออกมายังไง
รอลงอาญามันเป็นคือที่
คือเขาตัดสินมา
ตัดสินศาลเป็นผู้ตัดสินครับเพราะว่า คดีความหมายของคำว่าคดีโฆษณาเกินจริงเป็นคดีอาญาไม่ใช่คดีแพ่ง ดังนั้นศาลมีอำนาจในการที่เลือกว่าจะปรับเราเท่าไหร่แล้วศาลก็ปรับไปแล้วแล้วก็คือรอลงอาญา1 ปีหมายความว่าภายใน1 ปีนี้ อย่าทำความผิดเดิมอันนี้อีกนะถ้าทำผิดอีกมีสิทธิ์ติดคุก6 เดือน ผลิตภัณฑ์ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าสรุปเรา ได้เอกสารยืนยันหมดแล้วว่าทุกอย่างปกติถูกต้องเพียงแค่ขอให้ซื้อจากบริษัท อย่าไปซื้อข้างนอก นั่นแหละคือปัญหาคือตัวข้างนอก
แล้วส่วนในกรณีที่พี่อัดเขาเอาสินค้าบางส่วนไปรวมอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นมันมีผลออกมาหรือยังครับ
คือจริงๆอ่ะผมอย่างที่ผมเคยพูดผมต้องขอบคุณ คุณอัจฉริยะแล้วก็ขอบคุณอย.ที่เป็นกระบอกเสียงได้ดีกว่าผมเพราะว่าอย่างที่มิคเคยพูดว่าคนที่ตามเรามันมีอยู่กลุ่มเดียว แต่พวกอย่างพี่อัจฉริยะกับอย.เนี่ย คนตามเขาเยอะดังนั้นนี่แหละคือกระบอกเสียงที่ดีมากที่บอกให้ประชาชนรู้ว่าระวังของปลอม
แต่งั้นยืนยันว่าตอนนี้สินค้าคือโอเคปกติซื้อขายได้
ยังขาย
ซื้อขายได้ปกติหมดแล้วครับตอนนี้แล้วก็ตัวใหม่ก็เปิดตัวแล้วด้วย
ปกติ
ในส่วนของการโฆษณาที่เบนซ์ความช่วยเหลืออะไรบ้าง
เบนซ์ตอนนี้ก็จะระวังมากขึ้นแล้วเราก็รู้แล้วว่าทุกครั้งก่อนที่
ได้อะไรไม่ได้
จะมีภาพโพสต์ออกไปเราควรจะปรึกษาอย.ทุกครั้งอ่ะดีที่สุดว่าแบบนี้ได้ไหมแบบนี้ได้ไหมอันนี้จะดีกว่าครับ
ค่ะและเห็นพี่เบนซ์เหมือนหมอตาทักว่า ตอนนี้คลินิกกำลังจะปัง ต่อไปนะอันนี้
หมอตาล เพจแม่หมอสายมูกับมูกับมิกทักอีกแล้วว่าเดี๋ยวกำลังจะดีแล้วหลังจากนี้ แต่เขาก็ทักมาตั้งแต่ก่อนมีปัญหาแล้วว่าระวังนะพ่อระวังนะแม่เดี๋ยวจะมีปัญหาแล้วก็มีปัญหาจริง
ก็คือมันเป๊ะตามทำนายที่เขาบอก
ๆเป๊ะเพราะเขาคือคนที่ทำนายตั้งแต่ปีก่อนแล้วว่า แม่ต้นปีหน้าแม่จะผอมและแม่จะปัง ทุกคนยังมองเลยเบ้นจะผอมยังไงวะไป ต้นปีหน้าก็จริงก็ผอมได้จริง
แล้วที่บอกจะปังอะเรามีความรู้สึกไงเรากับพี่เบน
ฮะ
เรากับพี่เบนมีความรู้สึกยังไงที่บอกว่าจะปัง มันมีหวังกลับมาไหม
มีหวังกลับมาขอให้ปังปังในทางที่ดีแบบไม่ต้องเหนื่อยแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะ